การผลิตส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตโดยการนำวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่า กลับมาใช้ใหม่สำหรับงานบำรุงปกติ ในปัจจุบันแขวงทางหลวงส่วนใหญ่จะมีวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่า แรป ที่ได้จากการลอกผิวแอสฟัลต์คอนกรีตเดิม milling ของงานบำรุงหรืองานก่อสร้างอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งวัสดุแรปเหล่านี้บางส่วนก็นำมาใช้เป็นวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตสำหรับงานบำรุงรักษาทางหลวง อย่างไรก็ตามการนำวัสดุแรปมาเป็นส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีตยังไม่เคยมีการนำมาออกแบบ หาปริมาณยางน้ำมันหรือยางน้ำที่เหมาะสมตามมาตรฐานที่มีอยู่ ด้วยเหตุนี้สำนักงานทางหลวงที่ 2 จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาคุณภาพของแอสฟัลต์คอนกรีตที่ใช้วัสดุแรปเป็นส่วนผสมกลับมาใช้ใหม่ เช่นงานปะซ่อมผิวทางงานขุดซ่อมผิวทางหรืองานเสริมผิวแอสฟัลต์เพื่อเพิ่มคุณภาพงานบำรุงรักษาผิวทางหลวง และลดต้นทุนของค่างานบำรุงปกติ วัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปที่นำมาทดลองในครั้งนี้ ได้มาจากแหล่งกองสต็อกพายจำนวน 12 แหล่งในพื้นที่สำนักงานทางหลวงที่ 2 นำมาคัดแยกขนาดเพื่อใช้เป็นอัตราส่วนผสมจำนวน 3 ขนาด โดยการร่อนผ่านตะแกรง 19 มิลลิเมตร 12.5 มิลลิเมตร และ 4.75 มิลลิเมตร แบ่งเป็นกองกอง การออกแบบส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตแรปเป็นวัสดุพรีมิกซ์จะดำเนินการอยู่ 3 ชนิด ประกอบด้วยแบบพรีมิกซ์ 1 ชนิดผสมร้อนใช้แอสฟัลต์ซีเมนต์ผสม AC 60/70 แบบพรีมิกซ์ 2 ชนิดผสมร้อนใช้กับแอสฟัลต์อิมัลชันผสมคัตแบกแอสฟัลต์ผสม CMS 2H กับ MC 70 แบบพรีมิกซ์ 3 ชนิดผสมเย็นผสมแอสฟัลต์อิมัลชันชนิด CMS 2H ทดสอบคุณสมบัติของก้อนตัวอย่าง ด้วยการหาค่า density หรือความแน่นของส่วนผสม ซึ่งผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตที่มีความหนาแน่นมากพอ จะทำให้มีอายุการใช้งานได้นานและมีคุณภาพดี ค่า stability หรือค่าเสถียรภาพเป็นค่าความสามารถในการรับน้ำหนักการจราจรได้ โดยไม่เกิดร่องล้อหรือเป็นคลื่นหรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างผิดไปจากเดิม และค่า flow หรือค่าการไหลหรือค่าการยุบตัว ซึ่งในการออกแบบส่วนผสมจะต้องออกแบบให้เสถียรภาพมีค่าสูงพอที่จะรับน้ำหนักการจราจรได้แต่ข้อควรระวังคือถ้าค่าเสถียรภาพที่สูงมากเกินไปจะทำให้แอสฟัลต์คอนกรีตแข็งเกินไปขาดความยืดหยุ่น ซึ่งอาจทำให้ผิวทางเสียหายได้ง่าย จากการทดลองในห้องปฏิบัติการ เพื่อทดสอบคุณสมบัติของก้อนตัวอย่าง วัสดุแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปพบว่า ส่วนผสมแบบพรีมิกซ์ 1 ค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมที่สุด ทดสอบโดยการทำแปลงทดลอง และการใช้งานจริงได้ผลคือ 1. วัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปนำมาใช้มีการแยกขนาดรวมถึงได้คัดแยกวัสดุที่ไม่พึงประสงค์ออกไปแล้ว และยังได้รับการ ออกแบบส่วนผสมที่เหมาะสมจากส่วนตรวจสอบ และวิเคราะห์ทางวิศวกรรม สำนักงานทางหลวงที่ 2 ทำให้งานซ่อมผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตในงานบำรุงปกติมีคุณภาพ และมีความคงทนดียิ่งขึ้น Premix 1 สามารถรองรับปริมาณจราจรสูงได้ดีเหมาะสำหรับใช้ซ่อมผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตทั่วไป Premix 2 สามารถรองรับปริมาณจราจรกลางเหมาะสำหรับใช้ซ่อมผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตที่มีปริมาณไม่สูงมาก Premix 3 สามารถรองรับปริมาณจราจรต่ำ เหมาะสำหรับใช้ซ่อมผิวทางที่มีปริมาณการจราจรน้อย หรืองานซ่อมที่เป็นหลุมบ่อขนาดเล็กเพื่อซ่อมเป็นการชั่วคราว 2 ทำให้ประหยัดงบประมาณในการซ่อมทางผิวแอสฟัลต์เนื่องจากผิวทางที่ซ่อมด้วยวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปกลับมาใช้ใหม่ มีต้นทุนวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปที่ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุมวลรวมใหม่ สามารถลดต้นทุนวัตถุดิบ และแรงงานในการผลิตเมื่อเทียบกับพรีมิกซ์แบบเดิม 3 วัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปที่ขุดใส่ และกองไว้ตามหมวดทางหลวงถูกนำมาใช้เป็นวัสดุหลักในกระบวนการผลิตวัสดุส่วนผสมแอสฟัลต์คอนกรีตเก่าแรปกลับมาใช้ใหม่สำหรับใช้ในงานซ่อมบำรุงผิวทาง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้วัสดุใหม่หมุนเวียนใช้วัสดุเก่าที่มีอยู่กลับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ